หมวกนี่ทรงผมเดียวกันเลยเนี่ยเออ เสื้อขาวอีกกางเกงคึ้มๆอีกโอ้โห โอ้ใจตรงกันเตรียมตัว
คงจะมีบางครั้ง ที่ใจเคลิ้มลอยล่องไป ทำอะไรอะไร ที่มัน เออ อยากฟังเพลงหวานหวาน ทั้งวันอยู่เรื่อยเลยอยู่เฉยๆก็แอบรอยยิ้มคนเดียว คงมีเพียงบางคน ที่ทำฉันได้อย่างนี้ และก็คนคนนี้ก็มีแค่เธอ เธอ นั่งมองดาวบนฟ้า เห็นเป็นดวงดาวของเธอ ยังแอบเธอคิดเธอ เธอเท่านั้น เธอคือคนพิเศษ เสกให้ใจของฉันบอกรีบบินสู่ฟ้า คอยยังคอย ให้เธอมาประคองแล้วพูดว่าเมื่อเธอหลับตา ก็คือมีฉันเหมือนกันเอาไว้ลอกเอาไว้ลอก คงจะมีบางครั้ง ที่ใจเคยลอยไป ทำอะไรอะไร มันไม่เคย
นี่แหละทำอะไรที่มันไม่เคย
อยากฟังเพลงหวานหวาน ทั้งวันเรื่อยเรื่อยเลย อยู่เฉยๆก็แอบเพลอยิ้มคนเดียว คงมีเพียงบางคน ที่ทำฉันได้อย่างนี้ และก็คนคนนี้ก็มีแค่เธอ
แน่แน่แน่
นั่งมองดาวบนฟ้า เห็นเป็นดวง ของเธอและยังแอบลอยก็คิด เธอยิ้มมา เธอเท่านั้น เธอคือคนพิเศษ เสกให้ใจของฉันบอกไม่มีเธอ
โอ้โหสุดยอด
โอ้ ยังคอย
acting มาเต็ม
แล้วก็คอยแล้วพูดว่า
น้องน้องฟิล์มสอนมา
เมื่อเธอหลับ ตา ก็ถึงฉันเหมือนกัน
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
เมื่อเธอหลับตาก็คิดถึงกัน
เออ